สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาทำแกงนะคะ แกงหม้อลีน่าจังแกงไก่หม้อลีน่าจังเพื่อทหารชายแดนนะคะ ทุกเงินที่รายได้เราขายเนี่ยห่อหนึ่งถุงหนึ่งคนอื่นขาย469เราขายเพียงแค่269ค่ะ คุณผู้ชมส่งทั่วประเทศเลยนะคะ ต่างจังหวัดเราส่งห้องเย็นค่ารถเก็บปลายทางนะคะ อันนี้นะคะเราใช้กะทิคั้นสดเลยนะคะ คุณผู้ชมอันนี้คือหัวกะทิค่ะเราหัวกะทิเนี่ยแล้วเราก็มาแกงแดงก่อนนะคะ เอาแกงเครื่องแกงเนี่ยใส่ลงไป ผัดให้มันสุกค่ะ แล้วมันจะหอมมันจะอร่อยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันจะเป็นแกงแดงที่เขาทำขายนะ หม้อลีน่าจังหม้อลีน่าจังเขาขาย469เราไม่ขายเราขาย269แล้วก็รายได้ 10%เนี่ยมอบให้กับทหารชายแดนแม่จะเอาไปซื้อเป็นถุงเท้า ซื้อถุงเท้า ซื้อ กางเกงในผู้ชายแบบใช้แล้วให้กับทหาร แล้วก็ซื้อ <laughs> แก๊สมันพุ่งมาตัวแม่จริง ๆ ด้วย พุ่งมาตัวแม่จริง ๆ เลยกลัวเดี๋ยวเสื้อผ้าติดไฟ นี่ค่ะ เราต้องผัดเครื่องแกงให้มันสุกก่อนนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขาผัดเครื่องแกงให้มันสุกก่อน เนี่ย แล้วก็เขาบอกว่าถ้าจะให้อร่อยนะแกงไก่เนี่ยเขาต้องเอาเขียวหวานเนี่ยผสมไปกับแกงแดง แกงแดงนี่เป็นแกงแดงของคนใต้ นี่ค่ะผสมลงไปเลยค่ะ เครื่องแกงนี้นะคะ ผสมสองอย่างแล้วมันจะอร่อยมาก นะคะ คุณผู้ชมใส่ เครื่องแกงแกงเขียวหวาน แล้วก็เครื่องแกงแกงแดงของคนใต้เขาเรียกว่าแกงเผ็ด แกงเผ็ด เครื่องแกงของคนใต้เนี่ยมันจะเผ็ดมันจะอร่อยคุณผู้ชมเนี่ย แล้วเราก็ แต่ยังไม่ได้หั่น เอาพริกนี่ไปหั่นมาก่อนเนี่ยพริกแดงเนี่ย พริกแดงยังไม่ได้หั่นเนี่ย หั่นเป็นแบบนี้พริกแดงอันนี้ ทันไหม และโรยทั้งลูกเลยเหรอคะ นี่ค่ะ คุณผู้ชม เราต้องเอาหัวกะทิ อันนี้เราเป็นกะทิคั้นนะคะ คนอื่นเขาใช้กะทิกล่องเราใช้กะทิคั้นสดเลยค่ะ เครื่องแกงนี่เราก็ทำเองนะคะ เป็นสูตรจากสูตรของแม่ลีน่าจังเอง สูตรโบราณพันปีเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนู่นเลย แล้วก็เราก็เอามา เนี่ย คนอื่นขาย469แล้วไม่ขายเราขาย269ใครสนใจจองมาเลยจ้า จองมาเลย ส่งทั่วราชอาณาจักรทั่วกรุงเทพทั่วต่างจังหวัดเราส่งห้องเย็นนะคะ ค่ารถคิดตามระยะทางค่ะ269 269นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมต้องเอาให้ เครื่องแกงอ่ะมันต้องเดือดต้องสุกมันถึงจะอร่อย เอาหัวกะทิเนี่ยรวนกับเครื่องแกง ให้มันแบบว่าสุกเลย พอมันสุกแล้วมันจะอร่อยคุณลุงมาช่วยหน่อยค่ะ เอาเนื้อไก่เทหน่อยค่ะ นี่มายืนตรงนี้กล้องจะได้เห็นคุณลุงยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้อ่ะ คุณลุงใส่เลย ใส่เลย เพราะว่าไฟกลัวจะกระเด็นเนี่ย คนเนี้ยแหละ อยู่มา30 ปี ร้านโพทะเลบางปูส่งมา สั่งมาได้เลยคุณลุงบอกเบอร์โทรหน่อยค่ะ คนกำลังจะสั่งเนี่ย
0818094714
ยืนตรงนี้ค่ะ จะได้ส่งของให้แม่ นี่ค่ะ เราก็เอาไก่สดเนี่ยลงไปรวนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสุกแล้วเอาน่องไก่เทเลยค่ะไอ้ตีนไก่ ตีนไก่ อันนี้เราต้องไปต้มก่อนนะคะ ต้มให้มันเปื่อยนะคะ คุณผู้ชมเจ้าขา ต้มให้มันเปื่อยค่ะ นะคะ นี่เราก็เอาเนี่ย เอาไก่ เราของเราใช้ไก่บ้านนะคะ ไก่บ้านแพงกว่าไก่ธรรมดาใช่ไหมคุณลุงแพงกว่า3 เท่าเนาะไก่บ้านนี่โลเท่าไหร่คะให้ความรู้กับประชาชนด้วย
130
แต่ถ้าไก่ธรรมดา
ไก่ธรรมดาโลละ75 บาท
ถ้าไม่ใช่ตีนไก่ถูกกว่านี้นะ ใช่ไหมลุง ตีนไก่100 กว่าบาท100 กว่าบาทจากคุณผู้ชม เราก็อันนี้เอาตีนไก่ตีนไก่เราต้องไปต้มให้มันเปื่อยก่อนนะคะ คุณผู้ชม เปื่อยต้มตีนไก่ต้องใส่อะไรคะคุณลุง
ใส่เกลือไปหน่อยเดียว
ไม่ต้องใส่สมุนไพรเหรอเพื่อจะดับคาวไม่ต้องใช่ไหมฮะ ใส่แต่เกลืออย่างเดียวเลย เนี่ย คุณผู้ชมแล้วก็เอาหน่อไม้ใส่มาเลยค่ะ ไอ้ไม่ใช่อันนี้อะไร
อันนี้ ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวค่ะ คุณผู้ชมใส่เลยเราต้องต้มก่อนนะคะ ต้มน้ำเอาปัดออกมาให้หมดค่ะสินะต้มน้ำก่อนเพราะว่ามันจะมีไซยาไนด์นะ ใช่ไหมคะคุณลุงยอดมะพร้าวเนี่ยเราต้องต้มก่อน ถ้าเราไม่ต้มเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีสารไซยาไนด์ต้มน้ำทิ้งค่ะ เนี่ยแล้วเราก็แบบว่าเราก็เอามาใส่เนี่ยเอามาใส่ในเครื่องแกงนี้ ที่เรายังไม่ใส่หางกะทิเพราะว่าเราต้องการให้พวกนี้ผัดกับเครื่องแกงอ่ะคุณลุงช่วยผัดหน่อยฉันไม่มีแรง เนี่ยคุณผู้ชมงานที่สอนคุณผู้ชมให้ความรู้ด้วยแล้วก็จะสั่งกินก็269นะคะ269ของคนอื่นเนี่ยเขาไม่ได้ให้ขนมจีนนะเราให้ขนมจีน เราให้ขนมจีนไปแพ็คเล็กแพ็คหนึ่งเลยแพ็คหนึ่ง20 บาทแถมไม่ฟรีเลย269อันนี้ทำเพื่อแบบว่าให้ความรู้กับประชาชนที่จะเอาไปแกงขายก็ได้ไปแกงกินก็ได้เอาคุณคั่วไปคั่วไป นี่ค่ะ ต้องเอาไก่ เอาตีนไก่เอาไอ้คุณผู้ชมจะใส่มะเขือก็ได้แต่ว่าแม่ชอบกินยอดมะพร้าวอ่อนเลยบอกลุงว่าให้หั่นหนาๆมันจะกรอบมันจะอร่อยค่ะ คุณผู้ชมเจ้าค่ะเราก็เนี่ยผัดกับเครื่องแกงกับหัวกะทิอ่ะเพื่อให้มันเข้าเนื้อมันจะได้หอมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่หางกะทิทีหลังค่ะ แล้วก็ค่อยมาปรุงเครื่องทีหลังนะคะ น้ำปลาใส่หลังสุดมันจะได้หอมนะคะ แม่ไม่มีแรงผัดให้ลุงเขาช่วย เพราะว่าอายุเยอะแล้ว66แล้วแต่ลุงเขาอายุน้อยกว่าแม่3 ปี62ใช่ไหมคุณลุง63 เอา64แล้วนะคะ มาได้ค่ะใครอยากกินนะคะ มาที่สวนอาหารโพทะเลบางปูตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการซอยเทศบาลบางปู74เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครึ่งครัวปิด 3 ทุ่มครึ่งนั่งดอกแล้วก็ดูบรรยากาศทะเลสวยงามมากติดชายทะเลเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะอาหารมีทั้งหมด200กว่าเมนูหลักสิบหลักร้อยแต่บรรยากาศวิวหลักล้านนะคะคุณผู้ชมนี่อันนี้วันนี้นะคะมาทำเพื่อทหารชายแดนด้วยรายได้ 10% เรายกให้กับทหารชายแดนนะคะแล้วก็269เราแถมขนมจีนให้ด้วยนะคะ1แพ็ค แพ็คแบบแพ็คละ20 บาทอ่ะเราแถมให้ด้วยเพราะว่าบางคนเนี่ยสั่งไปแล้วเขาจะไปหาซื้อลำบากถ้าเขาไม่ได้ไปในตลาดสดเนาะอันนี้แม่ก็เลยจะแถมขนมจีนให้ด้วยสำหรับคนที่สั่งนะคะมีขนมจีนให้ด้วยเลย1แพ็คชุดหนึ่ง269คนอื่นขาย469กูขายตัดราคาแม่งเลยกูขาย269แถมขนมจีนด้วยของมันไก่ธรรมดาของกูไก่บ้านของมันใส่มะเขือมะเขือถูกยอดมะพร้าวแพงกูใส่ยอดมะพร้าวของมันใช้กะทิกล่องกูใช้กะทิสด กะทิสดหาซื้อลำบากต้องไปตลาดใหญ่ๆใช่ไหมคุณลุงโลเท่าไหร่บอกคุณผู้ชมเผื่อเป็นความรู้
90
โลละ90นะแต่มันอร่อยกะทิสดนี่แล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูอันนี้คือหางกะทิ เดี๋ยวมันเดือดหรือยังใช่ไหมลุง เดือดหรือยังเอาไฟแรงๆเดี๋ยวมันคนดูหนีหมด เพราะว่าจะ ลุงยกหางกะทิเทเลยเอาไฟแรงๆเดี๋ยวแม่หลบมาเพราะว่าไฟอ่ะมันจะมาโดนเสื้อผ้าแม่เดี๋ยวไฟลุก เพราะแม่ใส่ลุ่มล่าม นี่คือหางกะทิอันนี้คือกะทิสดนะคะกะทิสดนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาเราทำแบบใส่ใจแล้วเราขายถูกแล้วรายได้ทั้งหมด 10% เอาไปให้ทหารชายแดนยังง่ายมากคุณผู้ชมทำกินเองก็ได้ทำขายก็ได้มันเป็นความรู้เป็นวิทยาทานอันนี้คือกุ๊กกิติมศักดิ์คุณลุงพลโพทะเลบางปูเจ้าของสวนอาหารโพทะเลบางปูนะคะมากินที่นี่ได้เลยบรรยากาศดีทะเลสวยอาหารถูกสดอร่อยแต่กล้องแพนไปตรงนั้นหน่อยระหว่างที่รอแกงสุก เดี๋ยวลุงยืนอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพอแกงสุกแล้วแม่ก็จะมาใส่อันนี้ นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้คืออาหารลุง อาหารที่เขาขายชุดนี้นะคะ888 บาทรายได้นี่นะคะ 10% 10% เนี่ยมอบให้กับทหารชายแดนนะคะคุณผู้ชมส่งทั่วราชอาณาจักรเลยใครอยากกินอันนี้ก็คือยำถั่วพูอันนี้ทอดมันปลากายเลยนะคะอันนี้ก็คือต้มยำกุ้งท่านจะเอาน้ำข้นก็ได้เอาน้ำใสก็ได้แล้วนี่ก็คือยำปลาอะไรลุงอันนี้
ยำปลาดุกฟู
ปลาดุกฟูค่ะคุณผู้ชมอันนั้นยำปลากระพงฟูคือ888 บาทมี5เมนูนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาสมมุติว่าคุณผู้ชมไม่อยากได้ต้มยำกุ้งบอกว่าอยากได้น้ำใสเราก็ทำน้ำใสให้อยากได้ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวก็ได้ก็เอาเป็นปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวอยากจะได้แกงส้มปลาช่อน ทอดก็ได้หรือว่าแกงส้มไข่ชะอมกุ้งก็ได้ หรือจะเป็นโป๊ะแตก หรือจะเป็นปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวหรือจะเป็น ต้มโคล้งปลาช่อนทอดหรือไม่ทอดก็ได้ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบได้5อย่าง888 บาท เงินรายได้เนี่ยมอบให้กับทหารชายแดน 10% ค่ะคุณผู้ชม สั่งได้เลยทั่วโลกทั่วราชอาณาจักรทั่วประเทศเลยเพราะว่าเราส่งห้องเย็นให้นะคะ คุณผู้ชมแต่ค่ารถเนี่ยเก็บปลายทาง เดี๋ยวคุณแม่จะกินอันนี้ให้ดูนะคะ เนี่ยอุ้ยอร่อยที่สุดในโลกเลยนี่ค่ะนี่ค่ะ อร่อยมากยำตัวโอ้คุณผู้ชม เอาส่งแล้วนะแม่เอื้อมไม่ถึง นี่ค่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลา5 เมนู5 เมนู แล้วให้เยอะ888 บาท มากินที่นี่ก็ได้ถ้าไม่สะดวกมาเราส่งทั่วราชอาณาจักรจากค่ารถเก็บปลายทาง แต่ค่าอาหารท่านต้องจ่ายมาก่อนนะ ต้องโอนเงินค่าอาหารมาก่อน เบอร์โทรอะไรคุณลุงบอกหน่อยเร็ว
0818094714
เฟซบุ๊กค่ะ
สวนอาหารภูทะเลบางปูครับ
ไลน์ค่ะ
ไลน์ก็ 0818094714
ติดต่อดูยังไงฮะลุง
ติดต่อมาทางไลน์ได้เลยครับ 0818094714
มาจุดอันนี้ จุดไฟ เอานี้ให้แม่หน่อยข้าวผัดปู คุณผู้ชมดูข้าวผัดปูเนี่ย ทั้งหมดนี่888 บาท5 เมนูนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ข้าวผัดปูนี่จานใหญ่จานนี่กินได้10 คนนะ กินได้10 คนเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะและข้าวผัดปูที่นี่อร่อยที่สุดในโลกเลย อร่อยที่สุดในโลกเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ร้านสวนอาหารโพทะเลบางปูสวนอาหารโพทะเลบางปู ส่งทั่วราชอาณาจักร ค่าส่งอ่ะเก็บปลายทางเก็บไปทางแต่ว่าอาหารท่านต้องโอนเงินมาก่อนนะ สั่งอาหารปุ๊บก็ต้องโอนเงินทันที นี่ค่ะ ใส่ให้มันดึกปุดๆปลากระพงทอดน้ำปลาเดี๋ยวให้เด็กทำเอง ปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวแล้วก็ปลาช่อน ไอ้แกงส้มไอ้ไข่ชะอมกุ้งอ่ะ มันก็ปลาช่อนเดี๋ยวจะทำเป็นเซตๆไป เนี่ยคุณผู้ชมนี่นี่นี่ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นน้ำที่เรา อันนั้นคือน้ำอะไรกินกับอะไรนะอันนั้นอ่ะ อ๋อ นี่ปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะให้ตัวใหญ่ๆนะไม่ใช่วิญญาณปลากระพงนะ อันนี้ร้านนี้เปิดมา30 ปีแล้วเป็นผู้เชี่ยวชาญนะ อร่อยมาก อร่อยมากคุณผู้ชมนะเนี่ยยำปลาดุกปูเนี่ยดูแต่คุณผู้ชมโอ้โหน่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆเนี่ย น่ากินฝุดๆเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ระหว่างที่เรารอแกงแดงเดือดเราก็กินอันนี้ไปก่อนจะได้ไม่เสียเวลาคุณผู้ชม อร่อยมาก มาได้เลยนะคะคุณผู้ชมมากินที่นี่ได้เลยจะไม่กินเป็นอาหารชุดก็ได้จะกินเป็นอาหารชุดก็ได้จะสั่งอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะโอ้ยไฟมันจึงหลังแม่แบบ อร่อยมากค่ะ อาหารสด สดอร่อย มาได้เลยนะคะ สวนอาหารโพทะเลบางปูอยู่ซอยเทศบาลบางปู 74 ตรงข้ามเมืองโบราณบางปูสมุทรปราการค่ะเปิด 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะ บรรยากาศในติดชายทะเลเลยอาหารอร่อยหลักร้อย วิวหลักล้าน แล้วอาหารให้เยอะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบยำถั่วพูก็เปลี่ยนได้เป็นยำวุ้นเส้น ยำคะน้ากุ้งกรอบ เลือกเมนูได้นะคะ5 เมนู888 บาทค่ะ ข้าวผัดเนี่ยเป็นเม็ดเลยอร่อย ชอบมาก ยำผักบุ้งกรอบก็มีนะคะคุณผู้ชม อันนี้ยำปลาดุกปู อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา อันนี้ต้มยำกุ้ง
ขอเบอร์อีกสองคน
เบอร์อะไร
เบอร์แล้วลุง
0818094714
ไลน์ค่ะ
ไลน์ 08180947 1
เฟซบุ๊กชื่ออะไรคะ
สวนอาหารโพทะเลบางปูครับ
TikTok ค่ะเห็นมี TikTok แล้วนี่คะ TikTok ชื่ออะไรคะลุง
โพทะเลบางปูครับ
at อะไรอ่ะมันมี at ไหมหรือว่าพิมพ์โพทะเลบางปูขึ้นเลย
ขึ้นครับ
อร่อยมากชุดละ888รายได้ 10% เรายกให้กับทหารชายแดนนะคะ เพราะว่า เขาไปปกป้องอธิปไตยของเราให้พวกเราอยู่ดีกินดีนอนหลับสบายนะคะปกป้อง อธิปไตยของเรา คุณผู้ชมจะสั่งมากินที่บ้านก็ได้ ทั่วประเทศเลย หรือว่าจะมากินที่ร้านก็ได้นะคะ โพทะเลบางปูค่ะ สวนอาหารโพทะเลบางปู เดือดแล้วยังลุงเดี๋ยวเดือดแล้วบอกแม่ อ่ะมานี่เลยค่ะคุณผู้ชม นี่กำลังเดือดปุดๆโอ้ฉันกลัวไฟ ลุงต้องเข้าไปยืนข้างในไปช่วยแม่เดี๋ยวไฟมันโดนเสื้อแม่เพราะมันลุ่มล่ามเนี่ย คุณผู้ชมเจ้าขาพอมันเดือดปุดๆอย่างนี้นะคะได้เวลาเลยค่ะแล้วก็ใส่พริกลงไปเลย ใส่พริกลงไปเลยค่ะ ใส่พริกลงไปเลยค่ะ นะคะให้มันสวยงามแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเพราะว่าเครื่องแกงมันเค็มแล้วนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้ก็เป็นอะไรนะคะเขาเรียกอะไรนะ ความจำ <laughs> ความจำแม่เสื่อมนี่ก็ผัวรักผัวหลงใส่ลงไปหน่อยนะคะน้ำตาลต้องใส่ด้วยเหรอเครื่องแกงมันหวานแล้วชิมหน่อยไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาเนี่ยใส่ก่อนแล้วชิมน้ำปลาใส่ทีหลังใส่ไปเลยคุณลุงไฟมันจะพุ่งมาโดนเสื้อแม่ เพราะเสื้อผ้าแม่มันลุ่มล่ามมันมาติดไฟง่ายลุงเขาใส่ถนัดใส่ คือคุณแม่เนี่ยเป็นคนแกงและใจถึงทำอะไรเนี่ยต้องใส่เยอะๆมันถึงจะแซ่บ แล้วกะทิก็หกแล้วคุณลุง กะทิก็ใช้กะทิสดนะใช้กะทิสด แล้วก็ไก่นี่ใช้ไก่บ้านนะใช้ไก่บ้านเลยนี่ค่ะ เนี่ย พอมันเดือดแล้วเราค่อยมาใส่น้ำปลาทีหลังคุณผู้ชมเพราะว่าแกงเครื่องแกงน่ะเขามีใส่เกลือแล้วเดี๋ยวเราชิมก่อนเพราะแม่เป็นคนไม่กินเค็ม ไม่ได้ต้องใส่ น้ำตาลลงไป ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ โรยน้ำปลาลงไปแม่เป็นคนไม่กินเค็มค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะแต่เราแกงหม้อใหญ่เนาะต้องใส่สัก5 กระบวยเดี๋ยวเราชิมอีกทีนึง คุยหล่น นี่มาช่วยเขาเก็บฝากระติกไม่เยอะได้ทั้งนั้นไม่มา service เขานี่ช่วยเขารินน้ำรินอะไรให้เขา เนี่ย เอาน้ำแข็งใส่แก้วใส่น้ำให้แม่กิน นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ แกงไก่ ลีน่าจังเพื่อทหารชายแดนรายได้ 10% มอบให้ทหารชายแดนนะคะเพราะเขาไปปกป้องอธิปไตยให้กับพวกเรานะคะ นี่เห็นไหมคะ เพราะทหารที่อยู่ชายแดนเนี่ยเขาลำบากมากนะคะคุณผู้ชมก็ไม่ได้กินอร่อยอร่อยร้อนๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะเอาเงินเนี่ยที่รายได้ 10% เนี่ยไปซื้อถุงเท้า คุณลุงมาช่วยหน่อยค่ะแม่ไม่มีแรงที่จะคน แม่จะชิมไงเมื่อกี้ที่ปรุงลงไปแม่จะไปซื้อถุงเท้าให้ทหารเขาเรียกถุงเท้าทหารทบ มันจะเป็นอย่างหนาพวกแมลงพวกไส้เดือนพวกกิ้งก่าหรือว่าอะไรที่เป็นสัตว์ร้ายในป่าจะเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวชิมหน่อยค่ะ ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยเพราะว่าเราหม้อใหญ่ คนเลยค่ะ คนแล้วเดี๋ยวให้แม่ตักใส่ในนี้ให้แม่คุณลุงอ่ะ ตักราดขนมจีนมาเดือดแล้วยัง เราไม่ได้ใส่เลือดนะคะเราไม่ได้ใส่มะเขือนะคะเราใส่ยอดมะพร้าวอ่อนนะคะใส่ยอดมะพร้าวค่ะเห็นไหมคะไก่เราก็ใช้ไก่ราดน้ำเยอะๆค่ะราดน้ำเยอะๆเราใช้แบบไก่แบบเบ้งๆไก่แบบเบ้งๆเลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้ววันนี้เรามาทำเนี่ยเป็นวิทยาทานให้คุณผู้ชมเนี่ยบางคนเนี่ยอยากจะทำขายอยากจะกินแต่ไม่มีปัญญามาสั่งจากเราเนอะเพราะค่าส่งมันอยู่ต่างจังหวัดอะไรไปทำแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยในนี้ใช้ไปเท่าไหร่คุณลุงจะบอกคุณผู้ชมเป็นความรู้ อร่อยเลยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะ อร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ย ไก่บ้านอร่อยเลยสุกด้วย สุกด้วยค่ะเอากระดาษมาใกล้ๆมา ด้านนี้เป็นยอดมะพร้าวอ่อนค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา อร่อยมากเลยคุณผู้ชมอร่อยมากคุณลุงลองชิมดูแต่เอาอาจารย์เปล่านี่มา ลุงชิมให้คุณผู้ชมดู เอาจานมาด้วยแต่เอาจานมาแล้วก็ตักใส่จานกิน ขนมจีนไปไหนอ่ะให้ลุงใส่นิดนึงเมื่อกี้ นี่ไงลุงใส่นิดนึงแล้วกินให้คุณผู้ชมดู อร่อยมากค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วก็นี่ตีนไก่ ตีนไก่ตีนไก่ด้วยนะคะไก่สุกนะคะไก่สุกเลยไม่เหนียวด้วยค่ะไก่เปื่อยเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ยอดมะพร้าว ใครสนใจนะฮะ
อร่อยครับ
ที่จะสั่งแกงอันนี้269แล้วแถมขนมจีนให้1ถาดด้วยนะ ส่งทั่วประเทศเก็บค่ารถเก็บปลายทางค่ารถเก็บปลายทางแต่ค่าขนมจีนแกงไก่เนี่ย269ต้องโอนมาก่อนนะคะอ่ะลุงปิดแก๊สเลย นะคะเอาลุงบอกเบอร์โทรเลย
0818094714
ค่ะ
เบอร์ไลน์ก็ 0818094714
ไลน์ Facebook
สวนอาหารโพทะเลบางปู
แล้วก็ TikTok
TikTok ก็โพทะเลบางปู
นะคะ269แถมขนมจีนส่งทั่วประเทศโอนเงินมาก่อนสั่งจากลุงพลเลยแล้วก็ค่ารถเก็บปลายทางค่ะเรามีห้องเย็นไปส่งนะคะคนเออไม่ขาย469กูขาย269ตัดราคามันเลยแล้วของกูอร่อยกว่ามัน